มีฆราวาสผู้สอนธรรมบางท่านกล่าวว่าพระอรหันต์ท่านฆ่าตัวตายนะครับ เพราะเกิดความเบื่อหน่ายเอื่อมระอารังเกียจขยะแขยงต่อร่างกายของตน หลังจากที่ท่านเหล่านั้นได้ฟังอสุภกถาจากพระพุทธเจ้า เรื่องนี้เราต้องไปเปิดตำราพระไตรปิฎก เพื่อศึกษาทบทวนสำเนียกให้ถ่องแท้นะครับว่า จริงหรือไม่ที่พระอรหันต์ท่านฆ่าตัวตาย เพื่อที่ จะได้เข้าใจให้ถูกต้อง ดังนั้นเมื่อไปศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎก ในพระวินัยปิฎกนะครับ มหาวิภังค์สิกขาบทของภิกษุ ตอนที่ว่าด้วยปาราชิกสิกขาบทที่3เรื่องต้นบัญญัติห้ามภิกษุฆ่ามนุษย์นั้น ก็ได้ความดังนี้ครับ คราวหนึ่ง พระพุทธองค์ประทับอยู่ณกูตาคารศาลาในป่ามหาวันกรุงเวสาลี พระองค์ได้ทรงแสดงอสุภกถา ก็คือชี้ให้เห็นว่า ร่างกายเป็นของไม่งามเป็นของน่าเกลียด เสร็จแล้วก็ได้เสด็จไปประทับอยู่ในที่พักส่วนพระองค์เป็นเวลาครึ่งเดือน โดยไม่ให้ใครเข้าไปรบกวน นอกจากพระผู้นำอาหารบิณฑบาตเข้าไปถวายเท่านั้น ฝ่ายภิกษุทั้งหลาย เมื่อได้ฟังอสุภกถาจากพระพุทธองค์แล้ว ก็เจริญอสุภกรรมฐานกันเป็นการใหญ่ จนกระทั่งท่านเหล่านั้นเกิดความเบื่อหน่ายเอื่อมระอารังเกียจขยะแขยงต่อร่างกายของตน เห็นร่างกายของตนเป็นดุจซากศพงู ซากศพสุนัขหรือว่าซากศพมนุษย์มาแขวนคอ ก็จึงพากันกระทำอัตวินิบาตกรรมคือฆ่าตัวตายบ้าง วานให้รูปอื่นฆ่าบ้าง แล้วก็ไปจ้างให้นักบวชนอกศาสนาฆ่าบ้าง นักบวชนอกศาสนานี่ อรรถกถาจารย์ท่านก็บอกว่าคือนายมิคลันดิกะ มิคลันดิกะก็คือผู้ที่แต่งตัวเหมือนสมณะนะครับ เนี่ยไปจ้างให้นายมิคลันดิกะฆ่าบ้าง จนมีภิกษุถูกฆ่าตายวันละหลายๆรูปด้วยกัน ซึ่งภิกษุเหล่านี้นะครับ ไปดูในอรรถกถาก็ดี ในมาติกาวิภังค์ก็ดี และก็ในวินีตวัตถุ กรณีที่ทรงวินิจฉัยก็ดี ไม่ปรากฏนะครับว่าพระเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระที่ฆ่าตัวตายเอง วานให้คนอื่นฆ่าก็ดี หรือว่าจ้างให้นักบวชนอกศาสนาฆ่าก็ดีเหล่านี้ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ เมื่อครบกำหนดครึ่งเดือน พระพุทธองค์เสด็จออกจากที่พักผ่อน ทรงสังเกตเห็นภิกษุสงฆ์ลดจำนวนลง ก็จึงตรัสถามพระอานนท์ เมื่อทรงทราบเหตุแล้ว จึงมีรับสั่งให้ประชุมสงฆ์ชาวเวสาลีทั้งหมด ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงอานิสงส์แห่งการเจริญอานาปานสติ ว่าจะทำให้สงบเย็นอยู่เป็นสุข ทำอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ดับไป ดุจฝนใหญ่ตกลงมา ทำให้ฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นระงับหายไป พระพุทธองค์ได้ทรงแนะนำวิธีเจริญอานาปานสติภาวนา ว่าให้มีสติกำหนดรู้การหายใจเข้าหายใจออก ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว ให้ตั้งใจว่า ขณะที่หายใจเข้าหายใจออกนั้น จักรู้แจ้งกองลมทั้งปวงจักระงับกายสังขาร จักรู้แจ้งปีติ จักรู้แจ้งสุขจักรู้แจ้งสังขาร จักระงับจิตสังขาร จักรู้แจ้งจิต จักยังจิตให้บันเทิง จักตั้งจิตไว้มั่น จักปล่อยจิตจักพิจารณาเห็นธรรมอันไม่เที่ยง จักพิจารณาเห็นวิราคะก็คือคลายความกำหนัด ความไม่ติดพัน จักพิจารณาเห็นนิโรธจักพิจารณาเห็นการสละคืน ถ้าทำได้อย่างนี้สม่ำเสมอจิตจะสงบเย็นอกุศลธรรมจะระงับไป พระพุทธองค์ทรงตำหนิอย่างรุนแรง ในการปลงชีวิตของตนเองด้วย การวานกันและกันให้ปลงชีวิตบ้าง การว่าจ้างให้นักบวชนอกศาสนาปลงชีวิตให้บ้าง ทรงตำหนิการเป็นคนเลี้ยงยากบำรุงยากมักมากไม่สันโดษคุกคีเกียจคร้าน และทรงสรรเสริญความเป็นผู้เลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมักน้อยสันโดษขัดเกลากำจัดอาการไม่น่าเลื่อมใส การไม่สะสม การปรารภความเพียร การปรารภความเพียรนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านให้ความหมายว่าหมายถึงลงมือทำความเพียรนะครับ การระดมความเพียรตั้งต้นทำความเพียร ซึ่งไม่ใช่ดำริหรือว่ากล่าวถึงความเพียรเท่านั้นนี่คือการปรารภความเพียร แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย เป็นปฐมบัญญัติว่า ภิกษุใดจงใจพรากกายมนุษย์นั้น แม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ หาสังวาสมิได้ก็คือหมดสิทธิ์อยู่ร่วมกับภิกษุสงฆ์ คำว่าพรากกายมนุษย์เนี่ย พระอรรถกถาจารย์ท่านอธิบายว่าคือการตัดทอนอินทรีย์คือชีวิตมิให้สืบต่อไป จากนั้นก็มีอนุบัญญัติเข้ามานะครับความว่า อุบาสกคนหนึ่งกำลังป่วยและภรรยาของเขาเป็นคนมีรูปงาม ภิกษุฉัพพัคคีเห็นเข้า ก็เกิดความพึงพอใจ อยากจะให้สามีของนางตายเสีย จึงเกลี้ยกล่อมว่า อุบาสกทำความดีไว้มากแล้วถ้าตายไปก็จะได้เสวยทิพยสุขในสวรรค์ จะมาพบทุกข์ทรมานอยู่ในโลกทำไม อุบาสกเห็นด้วยก็จึงรับประทานอาหาร และของเคี้ยวของดื่มที่แสลงต่อโรคเข้าไป อาการป่วยกำเริบขึ้นในที่สุดเขาก็ถึงแก่กรรม ภรรยาของเขาตำหนิภิกษุฉัพพัคคีเป็นการใหญ่ แม้แต่ประชาชนทั่วไปและพระสงฆ์ก็พากันตำหนิเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเข้า ก็ได้เรียกประชุมสงฆ์แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมด้วยอนุบัญญัติว่า ภิกษุใด พรากกายมนุษย์จากชีวิต หรือแสวงหาสัตราอันจะปลิดชีวิตให้แก่กายมนุษย์นั้น หรือพรรณนาคุณแห่งความตาย หรือชักชวนเพื่ออันตาย ด้วยถ้อยคำต่างๆ เช่น จะมีประโยชน์อะไรแก่ท่าน ด้วยชีวิตอันแสนลำบากยากแค้นนี้ ท่านตายเสียดีกว่าเป็นอยู่ดังนี้ เธอมีจิตอย่างนี้ มีใจอย่างนี้ มีความมุ่งหมายหลายอย่างอย่างนี้ พรรณนาคุณในความตายก็ดี ชักชวนเพื่ออันตายก็ดี โดยหลายนัยยะ แม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ ดังนั้นจากหลักฐานในพระไตรปิฎกทั้งหมดทั้งมวลที่นำเรียนนี้นะครับ จากอรรถกถาก็ดี มาติกาวิภังค์ก็ดี วินีตวัตถุก็ดี ไม่ปรากฏว่าภิกษุที่ฆ่าตัวตาย ให้รูปอื่นฆ่าก็ดี ไปจ้างให้นักบวชนอกศาสนาฆ่าก็ดี เหล่านี้เป็นพระอรหันต์ ดังนั้นถ้าเข้าใจว่าพระอรหันต์ฆ่าตัวตายได้ หรือกระทำอัตตวินิบาตกรรมได้ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกก็คือ พระอรหันต์ท่านจะไม่กระทำอัตตวินิบาตกรรม